พี่น้องเอ้ย ตั๊กแตนกะแย่งคู่กันจ้า โคมสองโคมสามพี่น้อง ตรงสงสัยตัวแม่สิน้อยกว่าตัวผู้เนาะจ้า แย่งคู่กัน โคมภาพสามเห็นแต่คนแย่งคู่กัน มาเห็นตั๊กแตนบัดนี้พี่น้อง ตั๊กแตนก็มีมือที่สาม เบิ่งแหน่จ้า เป็นตาหน่ายคักเนาะ จับคู่เป็นคู่เป็นคู่อยู่พี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนคัก เบิ่งแหน่เบิ่งซอยกันแหน่พี่น้อง โคมสามพู้นแหมพี่น้อง แย่งคู่กัน ตัวแม่มันน้อยรึใดจั่งมาแย่งกันจั่งซี้ จับคู่สิเบิดแล้วจ้า มื้อแลงสิเอาทรายใส่ให้เพิ่นไข่เนาะจ้า มื้อนี้เห็นเพิ่นไข่เหี่ยหลายไข่แล้วจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่หันซ้ายหันขวาอยู่ ตัวที่สามนั่นก็บ่หนี โคมเขาขะม้อขะม้ออยู่ บ่คิดว่าตัวแม่เขาหนักจักเม็ดเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ หืย ข้อยละนาย เห็นแต่คนแย่งคู่กันมาเห็นตั๊กแตนแล้วบัดนี้ ตั๊กแตนก็มีมือที่สาม เป็นตาหน่ายบ่พี่น้องว่า พู้นน่ะมันจับเป็นคู่เป็นคู่หลายแล้วเดะพี่น้อง คู่ไผคู่มันเดะจ้า เกาะบ่หลุดเดะ แต่กินหญ้ามันก็เกาะต่องป่องงอยต่องป่องอยู่หั้นล่ะ ตัวผู้งอยหลังตัวแม่อยู่จั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ สร้างบ่ลิโตนตัวแม่เนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง หืย จับเป็นคู่เป็นคู่อยู่ หันไปไสก็เป็นคู่เป็นคู่อยู่ อันตัวเดี่ยวเดี่ยวนั่นเป็นตัวผู้เด้อจ้า มันหาคู่บ่ได้ มันบ่มีคู่นำเขา ตัวแม่น้อยกว่าตัวผู้เด้อค่ะพี่น้องคะ ตัวผู้ตัวน้อยน้อยค่ะ ตัวแม่จะตัวใหญ่ จับเป็นคู่ขะม้อแขแม่อยู่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงตั๊กแตนก็สะออนตั๊กแตนนี่ล่ะจ้า เที่ยวเบิ่งตั๊กแตนอยู่เบิดมื้อ เที่ยวถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปอยู่เบิดมื้อนี่ล่ะจ้าพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะจ้า แม่ปุ้งเฝ้าตั๊กแตน ถ้าเอาหญ้าให้เขากินเนาะจ้า ถ้าจอบเบิ่งเขาอยู่พอปานนี้ล่ะพี่น้อง ลางเที่ยก็ลางตัวก็ตายเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ่รู้ว่ามันเป็นหยังคือตาย มันเบิดอายุของมันหรือจั่งใดก็บ่รู้จ้า พู้นน่ะ หันไปไสก็มีแต่จับเป็นคู่เป็นคู่อยู่ พร้อมวางไข่แล้วเด้อจ้า ผู้ใดอยากได้ไข่ตั๊กแตน คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เด้อจ้า